เกิดอุบัติเหตุในการใช้ถนนที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ขับขี่จักรยานยนต์ประเภทบิ๊กไบค์ซึ่งมีขนาดใหญ่และใช้ความเร็วสูงนะคะที่อาจจะเกิดจากการใช้ความเร็วระหว่างบิ๊กไบค์และรถยนต์ทำให้เกิดอุบัติเหตุผู้ขับขี่บิ๊กไบค์เสียชีวิตค่ะบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตแยกหลักสี่สาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะอะไรติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิด บันทึกภาพขณะรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เกิดอุบัติเหตุกระเด็นผ่านทางเข้าออกอาคารจุฑามาศใกล้เคียงซอยวิภาวดี หกสิบสอง ต่อมามีรถยนต์อีกคันเลี้ยวเข้าไปด้านในอาคารทันที กล้องวงจรปิดอีกตัวบันทึกภาพขณะไฟลุกท่วมรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ทันทีหลังเกิดเหตุ
เห็นไฟลุก ผมก็สงสัยก็เลยเดินมาดูก็เห็นว่ารถกำลังไอ้ไฟกำลังไหม้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วก็มีคนนอนนอนตายอยู่ใช่ไหม ผมก็เดินผ่านรถมาคันหนึ่งรถโตโยต้าอันติสสีน้ำเงิน แต่ตอนนั้นผมไม่คิดว่าไอ้รถคันนั้นจะเป็นรถคู่กรณีกับคนตาย คิดว่ารถเขาจบมาจอดหลบ เพราะว่าจราจรมาติดขัด ใช่ไหม ก็ผมก็ไปดูคนตายกลับไปดูรถเผื่อว่าจะคนยังไม่ตายเราจะได้ช่วยเขาส่งโรงพยาบาลแต่ว่าพอไปเห็นสภาพคนแล้ว ก็แสดงว่าเขาเขาตายแล้ว
นี่คือสภาพซากรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์หลังจากเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ เจ้าของรถเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ กระเด็นออกจากตัวรถเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ รถจักรยานยนต์ถูกนำไปตรวจสอบไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลวิภาวดี พร้อมกับรถยนต์คู่กรณีที่ตำรวจยึดไว้ และจากหลักฐานกล้องวงจรปิด และสภาพหน้ารถยนต์ด้านซ้ายที่พังทำให้เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ
เมื่อจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเชื่อได้ว่านะครับ ฝ่ายขับรถเนี่ย ก็มีส่วนส่วนที่ประมาทด้วยนะครับก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาว่า ขับรถประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็ ไม่หยุดช่วยเหลือหรือแสดงตัวหรือแจ้งให้เจ้าพนักงานทราบครับ
เจ้าของรถยนต์คู่กรณีเข้ามอบตัวรับสารภาพตำรวจจึงแจ้งข้อหาขับรถด้วยความประมาทจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น และความผิดฐานไม่หยุดให้ความช่วยเหลือพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงาน ภายหลังรับทราบข้อกล่าวหาและได้ประกันตัวไป หลังจากนี้ตำรวจจะรีบสรุปสำนวนและส่งให้ศาลตัดสินดำเนินคดี กรณีรถจักรยานยนต์ไฟลุกไหม้ทันทีหลังเกิดเหตุเฉี่ยวชน รักษาการรองผู้กำกับงานศูนย์ควบคุมจราจร วิภาวดีทางพิเศษบอกว่า เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จากสาเหตุที่รถจักรยานยนต์วิ่งด้วยความเร็ว เมื่อเสียดสีกับถนนจึงเกิดประกายไฟ ถูกระบบทำงานของเครื่องยนต์ที่มีน้ำมันจึงเกิดไฟลุกไหม้
เอ่อก็ขอเตือนคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับว่าเหตุการณ์เช่นนี้เป็นเหตุการณ์ที่พบได้บ่อยครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ควรที่จะขับเร็วแล้วก็เมื่อเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้เนี่ย นะครับถ้าเกิดเรา ใช้น้ำปริมาณน้อยไปรถก็อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะใช้น้ำก็ต้องลดจากระยะไกล หรือว่าใช้ ใช้ลักษณะคล้ายๆผ้าห่มหรือหรืออะไรที่คลุมได้ทั้งคันนะครับอาจจะช่วยดับเพลิงได้ครับผมครับ
ขณะที่มีผู้พบเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุใช้ความเร็วกับรถจักรยานยนต์อีกคัน และเกิดเสียหลักทำให้รถยนต์ที่วิ่งตามมาชนท้าย จากประเด็นนี้ตำรวจจะนำกล้องวงจรปิดจากหลายๆจุดมารวบรวมเพื่อสรุปคดีนี้อีกครั้ง วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน